ผักค่ะพี่น้อง มื้อเนี่ย มีลูกค้าน่ะอยากกินแบบอันทั้งส้มผักบั่วก็อยากแต่ผักบั่ว ส้มผักกาดเขียวปีก็อยากแต่เขียวปี ส้มผักไอ้กะหล่ำก็อยากแต่กะหล่ำวะนะ อยากแบบเพียวๆ วะนะ ก็เลยแยกสามชนิดเลยค่ะมื้อเนี่ย ผักกะหล่ำก็ใส่มะเขือเปราะค่ะ ถ้าส่วนคั้นส้มผักหอมบั่วก็ใส่มะเขือคืน แต่ว่ามะกาดเขียวปีนั่นบ่ต้องใส่หยังดอกค่ะ ผักกาดหิ่นน่ะบ่ต้องใส่หยัง บ่ต้องใส่อันหยังดอก เขาเอาเพียวๆ เลยแล้ว แล้วก็เอามาใส่ คั้นแล้วแล้วเด้เนี่ยพี่น้อง แพ็คกล่องค่ะ ขายกล่อง 45 บาท มื้อเนี่ย สามสี่อย่าง มีผักกาดหิ่นค่ะ ส้มผักกาดหิ่น แล้วก็ส้มหอมบั่ว ใส่มะเขือเปราะ ส้มมะกาด ไอ้นี่ผักรวมค่ะพี่น้อง หาลางคนเพิ่นอยากเอาสามอย่างนี่ล่ะค่ะมารวมกัน นี่ก็มะกะหล่ำอย่างเดียว แซ่บๆ พี่น้อง ส้มผักกินกับหยังมันก็แซ่บดอก เพราะว่ามันแซ่บเนาะ พุ้นล่ะ มื้อนี้ได้ 25 กล่องแล้ว แล้วก็หิวข้าวแลงแล้วพี่น้อง ฮอดยามกินข้าวแลงแล้ว แกงมะกะผำกินจักคำก่อนเด้อ บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งดอกค่ะพี่น้อง มันบ่งาม เฮ็ดแล้วสีมันบ่สวย บ่สวย ฟ้าวหลาย บางเครื่องก็บ่พอค่ะ